ถามว่าทำไมเราต้องทำประกันชีวิตใช่ไหมคะ หลายคนบอกว่าโอ๊ยไม่ทำหรอกชักหน้ายังไม่ถึงหลังเลยแต่ละเดือนไม่ว่าจะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถหรือจะต้องส่งลูกเรียน หรือต้องเป็น เลี้ยงดูครอบครัวอีกหลายชีวิตนะคะแต่ว่าความคิดนี้อาจจะยังไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะคะถ้าเรามาคิดอีกมุมหนึ่งนะคะว่าการทำประกันชีวิตเนี่ยมันก็เป็นการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็เป็นการบริหารความเสี่ยงในชีวิตของเราด้วย ถ้าสมมุติว่าทุกวันนี้เราผ่อนบ้านผ่อนรถใช่มันได้ใช้ประโยชน์ณตอนนี้เลยแต่อย่าลืมว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเราเกิดเสียชีวิตหรือประสบอุบัติเหตุแล้วทุพพลภาพไม่สามารถหารายได้ได้อีก การเช่าซื้อรถเนี่ยมันเป็นสัญญาเช่าซื้อใช่ไหมคะไม่ส่งงวดเพียง2เดือนเนี่ยเขาก็มายึดรถเราแล้วหรือจะสัญญาบ้านเองเนี่ยเป็นสัญญาแบบจดจำนองถ้าเราไม่สามารถผ่อนบ้านได้ ธนาคารก็จะยื่นฟ้องศาลค่ะแล้วก็มายึดบ้านได้เหมือนกัน แต่ ถ้าเราทำประกันชีวิต เราส่งไปแค่ปีหนึ่งหรือ2ปีเผื่อเรา เสียชีวิตหรือประสบอุบัติเหตุแบบทุพพลภาพไม่สามารถหารายได้แล้วได้อีกแล้ว ทุนประกันที่เราทำสัญญาไว้กับบริษัทประกันชีวิตค่ะจะสามารถนำมาเป็นเงินก้อนเบิกถอนออกมาเป็นเงินก้อนได้แล้วมาช่วยเราแบ่งเบาภาระไม่ว่าจะเป็นภาระบ้านภาระ รถยนต์ที่เรากำลังผ่อนอยู่หรืออาจจะช่วยให้ชีวิตของคนข้างหลังเราคนที่เราห่วงเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกภรรยาหรือสามีหรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในวัยเกษียณแล้ว ได้มีชีวิตที่มีคุณภาพต่อไป